สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง การแชร์ไปยังกลุ่มนะครับผม ของการเปิดรับรายได้ของโบนัสนะครับ เรา ยังคง เวลาโพสต์เรายัง โพสต์ไปพร้อมกันนะครับ ส่วนมากนะครับผม ส่วนมากก็จะโพสต์ไปพร้อมกัน เวลาจะโพสต์ภาพนิ่งหรือข้อความใช่ไหมครับ ตามหลักการจริงๆแล้วนะครับ เราควรโพสต์ภาพนิ่งหรือข้อความนะครับ ที่หน้าเฟซของเราก่อนนะครับ โพสต์ตรงจอ ตรงช่องของเราก่อนนะครับ พอโพสต์เสร็จปุ๊บ ลงแคปชั่นนะครับ ลงข้อความเสร็จ เราค่อยไปกดตรงปุ่มแชร์ตรงขวามือล่างนะครับ ค่อยกดตรงแชร์แล้วมันจะมีคำว่ากลุ่ม จะกลุ่ม สร้างรายได้จากเรียวหรือกลุ่มไหนก็ช่างนะครับผมที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับ แล้วค่อยกดแชร์ไปนะครับ พอเราแชร์กดแชร์ปุ๊บมันจะมีให้เพิ่มหัวข้อนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับติดแฮชแท็กทางซ้ายมือบนจอนะครับ เราก็ พิมพ์ชวนเชิญเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับอะไรเงี้ย กดติดตามด้วยนะคะนะครับผมนะ ตามมาก็ จะตามกลับทุกบ้านนะจะไปกดไลค์คอมเมนต์ให้ทุกวันทุกคลิป เป็นการเชิญชวนให้คนที่มาเห็นโพสต์ของเรานะครับผมนะ ให้เขามากดไลค์ มาคอมเมนต์มารับชมคลิปของเราทุกๆวันนะครับ มากดไลค์คอมเมนต์ให้กันทุกวันมันก็จะเพิ่ม การเข้าถึงนะครับผม เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมแล้วก็เราก็เปิดรับสร้างรายได้ได้นะครับผมนะ กลุ่มต่างๆที่เราแชร์ไปนะครับผม ถ้าเราแชร์ ตรงหน้าฟีดของเราก่อนนะครับ แชร์ตรงหน้าฟีดแชร์ตรงหน้าเฟซของเราก่อน ค่อยแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆแล้วคนในสมาชิกกลุ่มต่างๆมากดไลค์มาคอมเมนต์ ให้โพสต์ของเราที่แชร์ไปนะครับเราจะสามารถเปิดรับรายได้ได้นะครับผมนะฮะ เราจะมีรายได้จากการที่เพื่อนๆมากดไลค์มาคอมเมนต์ตรงนั้นนะครับผมนะฮะ สำหรับโปรแกรมโบนัสนะครับผม แต่ถ้าเราไปแชร์เลยนะสมมุติเราทำแคปชั่น เรา ไปถ่ายรูปวิวนะครับภูเขาทะเลต่างๆนะครับ แล้วเราจะแชร์ปุ๊บเราไปแชร์เข้ากลุ่มไปเลยโดยตรงเลยนะครับ คือแชร์พร้อมกันกับโพสต์เลยนะครับ ถึงจะมีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์เป็นพันเป็นหมื่นนะครับ คุณก็ไม่ได้สักบาทนะครับ นี่คือหลักการการทำงานที่แท้จริงนะครับผมนะฮะ พอมีคนคลิกเข้าไปในโพสต์ของเรา มันก็ยังจะอยู่ในกลุ่มนะครับเข้าใจความหมายเนาะ มันไม่เข้ามาหน้าฟีดหน้า เฟซโปรไฟล์เรานะครับผมนะ วิธีเขาจะกดติดตามเรามันก็จะยุ่งยากขึ้นไปนะครับผมก็เคยคิดแบบนั้นนะครับผมก็เคยทำผิดมานะครับนะ จากการไปศึกษาหาข้อมูลแล้วนะครับนะ เราทำผิดมาตลอดนะครับ เหรียญมันก็จะไม่วิ่งนะสังเกตไหมทำไมเวลาโพสต์ข้ามกลุ่มทำไม เหรียญมันไม่วิ่งเลยนะครับเนื่องจาก การกดไลค์คอมเมนต์มันไม่ได้อยู่ใน ช่องของเรานะมันกลับไปอยู่ใน กลุ่มนั้นนะครับเป็นเจ้าของ คนสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับนะกลุ่มต่างๆหรือว่า เพจต่างๆที่เราแชร์ไปนะครับผม ก็ฝากเป็นความรู้ให้ พี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผม แล้วก็มาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ มันไอที่ผ่านมามันเอาไม่ได้แล้วแหละนะครับ <laughs> นะครับ เรากลับคืนมาไม่ได้แล้วไอ้ที่เราแชร์โพสต์ไปนะครับนะเราแชร์ไปโพสต์ไปก็ สังเกตง่ายๆมีคนมาดูเราเยอะ มากดไลค์ให้แบบหลายพันคนเลยนะครับมาคอมเมนต์ให้400-500คอมเมนต์เลยนะครับโอ้โหนะครับทำไมหน้าฟีดเรา เราโพสต์อ่ะทำไมไม่มีคนมาแบบนี้บ้างใช่ไหมครับ ถ้าอยากสร้างรายได้ได้คือทำตามที่ผมบอกนะครับผมนะ แชร์มาที่โพสต์เราก่อนนะครับนะย้ำนะครับแชร์มาที่โพสต์หน้าฟีดของเราก่อนนะครับ ค่อยกดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆเป็นการแชร์2ครั้งที่2นะครับผมเด้อ ครับบอกกันมีอะไรก็มาพูดคุยปรึกษากันนะครับ ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะครับ ถูกใจ หรือเปล่านะครับในคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้ยัง แชร์ไปในกลุ่มเลยนะครับก็อาจจะไม่สามารถทำรายได้ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับผมขอบคุณครับชัชชัยชาแนลครับ จวดแชร์เลยครับผม